สวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนๆอยู่กับช่องลำยองStoryนะคะ วันนี้ลำยองจะพามาทำโรงหนังในบ้านค่ะ วันนี้นะคะได้ของเล่นใหม่มาอีกแล้ว เป็นมินิโปรเจคเตอร์นะคะ ดูข้างหลังไฟนี่ เราก็จะดูหนังกันแบบว่าในห้องนอนนะคะ ให้แบบจอมันใหญ่หน่อยเนาะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามินิโปรเจคเตอร์เนี่ยดีขนาดไหนนะคะ นี่นะคะคือกล่องมินิโปรเจคเตอร์ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูดีกว่าค่ะ เครื่องนี้ฝ้ายก็ซื้อมาได้สักระยะแล้วนะคะ ก็ใช้ดูหนังอยู่เรื่อยๆนะคะ แกะกล่องดูกันเลยว่าข้างในนะคะ จะมีสายไฟเสียบข้างหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีรีโมทนะคะ ให้เราเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ขยายจอได้ค่ะ รูปร่างหน้าตาโปรเจคเตอร์เรานะคะ จะเป็นแบบนี้ ฝ้ายกลัวพูดชื่อรุ่นไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะแนบลิงก์ ที่สั่งซื้อไว้ข้างล่างแล้วกันค่ะ เผื่อมีบ้านไหนที่อยู่กับเด็กๆนะคะ อยากเปิดการ์ตูนเปิดอะไรให้แบบเหมือนจอหนังเนี่ย ก็จะได้สามารถซื้อได้นะ สามารถกดสั่งซื้อลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ อันนี้ฝ้ายทำรีวิวนะคะ ฝ้ายไม่ได้ขายก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อเนี่ย สามารถสั่งซื้อโดยตรงได้กับ ลาซาด้า เลยค่ะ เครื่องนี้นะคะ สามารถใส่พอร์ตได้หลายอย่างเลย มาดูข้างๆกันนะคะ สามารถใส่พอร์ตดูหนังจากทีวีได้ค่ะ แล้วก็จากคอมพิวเตอร์ จาก USB ได้ด้วย โห หลายอย่างเลยนะ สามารถต่อเข้ากับลำโพงได้ค่ะ แล้วก็มีสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ได้ด้วยนะตรงนี้ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้านเลยนะคะ ว่าจะใช้ดูแบบไหน แต่ส่วนใหญ่ฝ้ายเนี่ยจะใช้ดูกับทีวีบ็อกซ์หรือไม่ก็จะใช้ดูกับแฟลชไดรฟ์ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ราคาซื้อนะคะ ตอนนั้นฝ้ายซื้อราคาประมาณ 1,733 บาทค่ะ ค่าส่ง 64 บาทนะคะ ราคานี่ก็จะขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นในช่วงนั้นๆนะ ถ้าเพื่อนๆซื้อ 11 เดือน 11 12 เดือน 12 ก็จะได้ราคาที่แบบราคาถูกลงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะสามารถขยายจอได้ใหญ่แค่ไหนนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังเปิดหนังดูกันในห้องนอนค่ะ ก็อยากได้จอใหญ่ๆหน่อยเนาะ มินิโปรเจคเตอร์ของเรานะคะ ถือว่าความคมชัดโอเคเลย นี่น้องแมวเราก็ให้ความสนใจนะว่า เอ๊ะ อะไรเนี่ย <laughs> เปิดหนังดูกัน หลังกำแพงเลยแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีมินิโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถ ทำโรงหนังที่บ้านเองได้นะคะ ไม่ต้องไปโรงหนังเลย แล้วก็เปิดหนังดูกับครอบครัวนะคะ ความคมชัดก็โอเคอยู่ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยองStory ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยองStoryด้วยนะคะ ไปดูหนังต่อละค่ะ สบายมากเลยนะ มีโรงหนังในบ้านแล้วแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ